เฉลยแบบฝึกหัดจากหนังสือเรียนคณิตศาสตร์ของสสวทนะครับ สอนโดยสุนทรพิมเสน จงหาอนุพันธ์ของฟังก์ชันต่อไปนี้ณจุดที่กำหนดให้ นะครับ ก็มาเริ่มกันทีละข้อนะครับ ข้อนี้เขาให้หาอนุพันธ์ของฟังก์ชันที่ x เท่ากับศูนย์คือยังไงครับ เริ่มอย่างนี้ อนุพันธ์ของฟังก์ชันเนี่ยมันหาได้จากสูตร f(x) เท่ากับลิมิตของ x เข้า h เข้าใกล้ศูนย์ f(x) บวก h นะลบด้วย f(x แล้วก็หารด้วย h อ่านี่สูตร ทีนี้ที่คำว่าที่จุดซึ่ง x เท่ากับศูนย์เนี่ยข้อหนึ่งสิ่งที่เราต้องหาก็คือหา f อนุพันธ์ของฟังก์ชันที่ x เป็นศูนย์นั่นเอง อืม เอออย่างนี้นะครับ โอเคนะ เพราะฉะนั้นข้อนี้เราก็จะได้ว่าเนื่องจากว่า f x เนี่ยมันเท่ากับ x กำลังสองลบ x นะครับ เออ เราก็จะได้ว่าอะไรครับ เราก็จะได้ว่า f ศูนย์เนี่ย นะครับ เออ f ศูนย์บวก h <laughs> f ศูนย์บวก h ที่จริงมันก็คือ f h นั่นแหละนะ ก็เท่ากับศูนย์บวก h กำลังสองลบศูนย์บวก h นะ เออศูนย์บวก h ก็คือ h กำลังสอง ลบด้วยศูนย์บวก h ก็คือ h นั่นเองนะครับ เออ และเพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่า f ศูนย์ก็ได้เป็นเท่าไหร่ครับ ก็ได้เป็นศูนย์กำลังสองลบศูนย์ งั้น f ศูนย์ก็เท่ากับศูนย์นั่นเอง งั้นเราก็แทนค่าลงไปในนี้นะ เราก็จะได้ว่าอนุพันธ์ของ f ที่ x เป็นศูนย์ก็เท่ากับลิมิตของ x เข้าใกล้ศูนย์ f h บวกศูนย์ก็ได้เป็น h กำลังสองลบ h นะครับ แล้วก็ลบด้วย f ศูนย์ก็ลบด้วย f ศูนย์ก็เป็นศูนย์ หารด้วย h อย่างนี้ครับ คิดเลขออกมาครับ จัดรูปนิดนึงก่อนนะ อย่าเพิ่งแทนศูนย์อ่าอย่าเพิ่งแทนค่า h นะนี่อย่าเพิ่งแทน h เป็นศูนย์นะ อย่าเพิ่งหาค่าลิมิต h เป็นศูนย์เพราะว่าแทนปั๊บมันจะกลายเป็นศูนย์ส่วนศูนย์ยังไม่ได้นะครับ เออเราก็เออ ได้เป็นอย่างนี้ ด้านบนมันสองพจน์ เอออย่างนี้ครับ เราแยกตัวส่วนมาเป็นแบบนี้ เออ h กำลังสองส่วน h ตัดได้มันก็จะเหลือเป็น h อันนี้ตัดได้ก็เหลือลบหนึ่ง จากนั้นก็แทน h เป็นศูนย์ได้แล้วครับเป็นศูนย์ลบหนึ่ง ศูนย์ลบหนึ่งก็ได้ลบหนึ่งเพราะฉะนั้นก็จะได้ว่า f ศูนย์เนี่ยก็เท่ากับลบหนึ่งนั่นเอง นะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ตอบลบหนึ่งครับ จบ ข้อสองทำได้ในลักษณะเดียวกันเลยครับ อนุพันธ์ของ f ก็ตั้งต้นที่สูตร ที่จุดซึ่ง x เท่ากับสองสิ่งที่ต้องหาก็คือหา อืมก็แทน x ด้วยสอง อ่ะทีนี้เราก็จัดการ นะ ดูทีละพจน์ครับเเนื่องจาก f x ของเราคือ สอง x กำลังสามบวกหนึ่ง นะเพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่า f นะดูทีละพจน์สองบวก h เนี่ยมันก็เท่ากับสองเอาสองบวก h แทนลงไปใน x ครับ จัดรูปออกมา นิดหนึ่งครับเออ ก็จะได้เป็นอะไรสองบวก h กำลังสามก็แยกเป็นสองบวก h กำลังสอง แล้วก็คูณกับสองบวก h นะเออคูณกันมันก็จะได้เป็นกำลังสามใช่ไหมแยกอย่างเงี้ยบวกหนึ่งจากนั้นกระจายครับ นะจริงสูตรกำลังสามนี่มันกระจายได้หลายแล้วไหม จำสูตรกำลังสามไม่ได้นะเอาเป็นว่ากระจายทีละวงเล็บนะอ่ากระจายกำลังสองก่อนนะเออวงเล็บนี้กำลังสองแล้วก็ค่อยไปคูณกับอีกวงเล็บหนึ่ง กระจายกำลังสองง่ายมันมีสูตรกำลังสองสมบูรณ์ใช่ปะหน้ากำลังสอง นะครับก็เป็นสี่บวกด้วยสองหน้าหลังก็คือ สี่ เอช บวกด้วยหลังกำลังสองก็คือ h กำลังสองอ่าวงเล็บเนี้ยนะกระจายได้โดยใช้สูตรนี้ครับนะหน้าบวกหลังกำลัง สองเท่ากับหน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองก็ได้มาเป็นแบบนี้หน้ากำลังสองก็สองกำลังสองได้สี่ สองหน้าหลังสองคูณสองคูณ h ก็เป็น สี่ h หลังกำลังสองก็เป็น h กำลังสองถูกไหม แล้วก็บวกกับสองบวก h อีกรอบหนึ่ง แล้วก็ค่อยไปบวกกับหนึ่ง อ่าทีนี้เราก็ลองกระจายอีกรอบหนึ่งครับอันนี้สอง กระจายสองอ่าสองวงเล็บเนี่ยกระจายมาอีกทีหนึ่งนะ แต่ละตัวคูณกันหน้าคูณตัวนี้หน้าคูณกลางหน้าคูณหลังหลังคูณหน้าหลังคูณกลางหลังคูณหลังก็คูณสลับกันไปเรื่อยๆสองคูณสองก็สี่กันกระจายนะสองคูณเอ่อสองคูณสี่ได้แปด สองคูณ สี่ h ก็ แปด h สองคูณ h กำลังสองก็ สอง h กำลังสอง h คูณสี่เป็น สี่ h h คูณ สี่ h กำลังสองอ่าคูณ สี่ h ก็เป็น สี่ h กำลังสอง h คูณ h ก็เป็น h กำลังสามเออแล้วก็บวกหนึ่ง กระจายสองเข้าไปอีกทีหนึ่งครับเป็นสิบหกบวก สิบหก h บวกด้วย สี่ h กำลังสองนะสอง สองเป็นสี่ สอง สี่ แปด แปด h บวกด้วย แปด h กำลังสอง บวกด้วย สอง h กำลังสามแล้วก็บวกด้วยหนึ่งอีกรอบหนึ่ง เออได้เป็นอะไรครับเป็น สอง h กำลังสาม พจน์กำลังสองก็สี่กับแปดก็เป็น สิบสอง h กำลังสอง พจน์ h ก็คือสิบหกกับแปดก็เป็นเท่าไหร่ยี่สิบหกอ่า ยี่สิบสี่ นะครับเออ ยี่สิบสี่ h หนึ่งกับสิบหกก็เป็นสิบเจ็ดนั่นเอง โอเคนะอันนี้ในพจน์ส่วนของพจน์หน้าสองบวก h นะครับเอออ่ะจบไป จากนั้นเราก็จะพบว่าเพราะฉะนั้น เอฟ สอง ล่ะ เอฟ สอง ตัวเนี้ยเราก็เอาสองแทนลงไป นะใน x นะครับเออเป็นสอง สองกำลังสามได้แปด แปดคูณสอง สิบหก สิบหกบวกหนึ่งก็เป็นสิบเจ็ดนั่นเอง เห็นนะอ่ะทีนี้เราก็เข้าสูตรได้แล้วครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่า นะ เอ่อ f f สองของเราซึ่งแต่เดิมเนี่ยมันก็เท่ากับเท่าไหร่ เออแต่เดิมเนี่ยมันคือตัวนี้ใช่ไหม เอฟ สอง เราก็แทนเลยครับ เออ เอฟ สอง บวก h เอฟ สอง บวก h นะเออเราก็ปึ๊บไล่มาเรื่อยมันได้เป็น สอง h กำลังสามบวก สิบสอง h กำลังสองบวก ยี่สิบสี่ h นะแล้วก็บวกกับ สิบเจ็ด เออแล้วก็ลบกับ เอฟ สอง เอฟ สอง ก็คือ สิบเจ็ด แล้วก็หารด้วย h อ่ะต่อครับ ก็ทีนี้ก็คิดเลขแล้วแหละ สิบเจ็ดกับลบสิบเจ็ดลบกันหายไปถูกไหมสุดท้ายก็เหลือเป็น สอง h กำลังสามบวก หาร h อีกรอบหนึ่ง h เป็นตัวส่วนอยู่ตัวเดียวพจน์ด้านบนบวกกันเราก็แยกตัวส่วนเป็นแบบนี้ครับ ตัดตัด h กำลังสองกับ h ตัดเหลือ h อีกตัว h กำลังสามกับ h ตัดเหลือ h กำลังสอง ก็กลายเป็น สอง h กำลังสองอันนี้ตัดไปเหลือ สิบสอง h อันนี้ตัดไปก็เหลือ ยี่สิบสี่ จากนั้นก็แทนศูนย์ลงไปใน h ครับหาลิมิตใช่ไหม ก็ได้เป็นอะไรครับเป็นศูนย์อันนี้ก็เป็นศูนย์อันนี้ก็เป็นยี่สิบสี่สุดท้ายศูนย์บวกศูนย์บวกยี่สิบสี่ก็ได้เป็นยี่สิบสี่นั่นเอง นะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ตอบยี่สิบสี่ ที่จริงถ้าเราเรียน เรียนสูตรดิฟมาแล้วแป๊บเดียวเองนะสามข้อนี้สองนาทีเสร็จแต่ว่าตอนนี้เราในแบบฝึกหัดนี้นะยังไม่สอนการใช้สูตรดิฟจะใช้ให้ใช้สูตร มูลฐานเลยนะสูตรดั้งเดิมเลยก็คือการใช้ลิมิต นะครับเออ ข้อสามเดี๋ยวข้อสามโจทย์มันยังไง โอ้ x เท่ากับ ลบหนึ่ง อ่ะข้อสามเราก็ แกนนิดหนึ่ง อ่า เริ่มจากอะไร สูตรนะ f อนุพันธ์ของ f ก็หาได้จาก f x บวก h ลบ f x หาร h โอ้มีลิมิตด้วย h เข้าใกล้ศูนย์ นี่ข้อนี้เขาให้หาอนุพันธ์ที่ x เท่ากับลบหนึ่งอันนี้ลบหนึ่งนะครับเอ่อก็สิ่งที่ต้องหาก็คือหา f แทน x ด้วยลบหนึ่งนั่นเอง ก็เป็นลิมิตของ h เข้าใกล้ศูนย์ f x ก็แทนด้วยลบหนึ่ง อืมอย่างนี้ อ่ะอันนี้ตั้งเอาไว้ก่อนแล้วกัน เรามาพิจารณา f(x) ก่อนเนื่องจาก f(x) เนี่ยมันเท่ากับหนึ่งส่วน x กำลังสอง เออเพราะฉะนั้น f ของลบหนึ่งบวก h ก็ได้เป็นอะไรครับ ก็ได้เป็นหนึ่งส่วน ลบหนึ่งบวก h ทั้งหมดยกกำลังสอง เออ ส่วน f ลบหนึ่งล่ะ f ลบหนึ่งก็แทนเป็นหนึ่งส่วน ลบหนึ่งกำลังสองนะลบหนึ่งกำลังสองก็ได้เป็นหนึ่งส่วนหนึ่งลบหนึ่งกำลังสองได้หนึ่งก็ได้เป็นหนึ่ง f ลบหนึ่งก็ได้เป็นหนึ่งอยู่ดี นะอ่ะทีนี้เพราะงั้นเราก็แทนลงไปในนี้ได้แล้วครับเออแทนลงไปในนี้ อ่า f ลบหนึ่ง ก็เท่ากับลิมิต f ของลบหนึ่งบวก h นะ f ลบหนึ่งบวก h ก็แทนด้วยตัวนี้ครับมันจะกลายเป็นหนึ่งส่วน ลบหนึ่งบวก h กำลังสอง f ลบหนึ่งก็แทนด้วยหนึ่ง แล้วมันก็มีหาร h อีกทีหนึ่งเอออย่างนี้ครับ อ่ะทีนี้เราก็จัดการ ทำไงครับเออจัดรูปนิดนึง นี้ลบเศษส่วนเราก็ทำส่วนให้เท่ากันนะเป็น ลบหนึ่งบวก h กำลังสองลบด้วยหนึ่งส่วน ลบหนึ่งบวก h กำลังสองก็เติมมาด้านล่างเราก็ต้องเติมบนด้วย เออนะเติมล่างเติมบน ตัวส่วนจะได้เท่ากัน แล้วก็มีหาร h อีกทีหนึ่ง เออ สุดท้ายจะได้ f ลบหนึ่งเป็นเท่าไหร่ครับเป็นลิมิตของ h เข้าใกล้ศูนย์ นะ อันนี้ส่วนเท่ากันแล้วนะครับเออก็เขียนรวบเป็น หนึ่งลบด้วย ลบด้วยอะไรครับลบหนึ่งบวก h กำลังสองส่วนด้านล่างนะส่วนเท่ากันแล้วคือลบหนึ่งบวก h กำลังสอง เออแล้วมีส่วน h อีกรอบหนึ่งโอ้มันซ้อนกันวุ่นเหลือเกิน นะครับ อ่ะทีนี้เราก็จัดการ หนึ่งลบด้วยด้านบนกระจายมาครับเออตัวนี้กระจายโดยใช้สูตร หน้าบวกหลังกำลังสองเท่ากับ หน้ากำลังสองบวกด้วยสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองเอาสูตรนี้กระจายก็กลายเป็นลบหนึ่งกำลังสอง บวกด้วยสองหน้าหลังก็คือสองคูณลบหนึ่งคูณ h นะ แล้วก็บวกด้วยหลังกำลังสองก็คือ h กำลังสอง นะครับหาส่วนด้วยด้านล่างก็คือลบหนึ่งบวก h ทั้งหมดกำลังสองแล้วมีส่วน h อีกทีหนึ่งโอ้มัน มันซับซ้อนนิดนึงนะครับเออก็จะได้ f ลบหนึ่งได้เป็นลิมิตของ h เข้าใกล้ศูนย์ อ่าหนึ่งลบด้วยลบหนึ่งกำลังสองก็ได้หนึ่ง สองคูณลบหนึ่งได้เป็นลบสอง h แล้วก็บวก h กำลังสอง เออ ทั้งหมดส่วนด้วยลบหนึ่งบวก h ทั้งหมดกำลังสองแล้วก็มีหาร h อีกที นะครับ อ่ะทีนี้เราก็จัดการ กระจายลบเข้าไปอีกทีหนึ่ง นะก็จะได้เป็นหนึ่งลบหนึ่งบวกด้วย สอง h แล้วก็ลบด้วย h กำลังสองหารด้วย ลบหนึ่งบวก h กำลังสองแล้วก็หาร h อีกรอบหนึ่ง เออ ลบหนึ่งลบหนึ่งก็ลบการหายไปเหลือ สอง h ลบ h กำลังสอง ส่วนด้วยลบหนึ่งบวก h กำลังสองแล้วก็หาร h อีกทีหนึ่งหาร h ตัวเนี้ยมัน ทำอย่างนี้ครับ เอาอย่างนี้ h กับ h h กำลังสองกับ h เป็นตัวร่วมกันใช่ไหมนี่มี h นี่มี h สองตัวดึงออกมาด้านนอกตัวหนึ่งครับ h ดึงออกมานอกวงเล็บเหลือสอง กับเหลือ h รวมกันอย่างนี้เอออันนี้ก็เป็น ลบหนึ่งบวก h ทั้งหมดกำลังสองแล้ว h ตัวนี้ที่หารอยู่ด้านล่างเขียนอย่างนี้ครับเป็นหารด้วย h นะครับเออ หาร h เราก็เขียนเป็นคูณนะเปลี่ยนหารเป็นคูณแล้วสลับเศษเป็นส่วนเป็นหนึ่งส่วน h อย่างนี้ครับ h h ตัวนี้ตัดได้ สุดท้ายมันก็จะเหลือเป็นสองลบ h ส่วนด้านล่างก็เป็นลบหนึ่งบวก h กำลังสอง ทีนี้ก็แทนศูนย์ลงไปได้แล้วครับเป็นสองลบศูนย์ส่วน ลบหนึ่งบวกศูนย์กำลังสอง สองลบศูนย์ก็ได้สองลบหนึ่งบวกศูนย์ก็ได้ลบหนึ่งกำลังสอง อันนี้ก็ได้สองลบหนึ่งกำลังสองก็ได้หนึ่งก็สองส่วนหนึ่งก็สุดท้ายได้เป็นสองนั่นเองเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ตอบสองนะครับ โอเคนะ อ่ะจบ